สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราพามาทัวร์นะครับ ไอ ดี ของคุณเบนซ์กันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นการทัวร์ในส่วนของ อนุสรณ์เทพจุตินั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นระบบใหม่เมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วเนาะนะครับแต่ไม่ได้พูดถึงกันเลยนะครับสำหรับ ไอ ดี Arthur v g o d เนี่ยไม่มีตัวซ้ำเนาะก็เลยไม่ได้พูดถึงกันนะแต่ว่า ไอ ดี ของคุณเบนซ์นะครับมีตัวซ้ำเยอะมากมายเลยนะครับที่เราเคยคุยกันนะคือตอนนั้นที่เราแนะนำตัวละครเนาะว่า ไอ ดี คุณเบนซ์เนี่ยมีอะไรยังไงบ้างนะครับเราจะเห็นว่ามีตัวซ้ำมากมายไม่ว่าจะเป็นเทพนาจานะครับในระดับตำนานเนาะแล้วก็เทพต่างๆเนาะที่นะครับมีซ้ำๆเยอะเลยนะครับก็สำหรับในส่วนของตรงนี้นะครับเราไปที่หน้าตัวละครนะแล้วเราไปเลือกเทพยุทธที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะซ้ายล่างเนาะอ่าซ้ายล่างซ้ายมือล่างนะก็จะมีอนุสรณ์เทพจุตินะครับแสงศักดิ์สิทธิ์และเทพยุทธเนาะในมุมขวาล่างนะครับเราเลือกในส่วนของอนุสรณ์เทพจุติเข้าไปนะจะเห็นว่าโอ้โหว้าวเลยเนาะเพราะว่าเลเวลนะครับของ ไอ ดี ของคุณเบนซ์เนี่ยนะฮะก็โอ้โหนะแปดสิบเจ็ดแล้วอ่ะแสดงว่าเขามีตัวซ้ำเยอะมากโดยเฉพาะในส่วนของซุนหงอคงเนี่ยนะครับเลเวลยี่สิบไปแล้วนะครับ ก็เลเวลเนี่ยนะครับมันใช้เศษนะ ต่อเวลเนี่ยนะคือยี่สิบห้านะที่ผมสังเกตคือยี่สิบห้า อ่ายี่สิบห้านะหากยี่สิบห้า ยี่สิบห้าก็หมายความว่าตัวหนึ่งนะครับก็สามารถที่จะอัพได้สองเลเวลนะครับนั่นหมายความว่า เอ่อลิงเนี่ยนะ <laughs> ของคุณเบนซ์นะครับเขามี เอ่อลิงเนี่ยทั้งหมดคือสิบตัวนะ <laughs> ที่ซ้ำๆอยู่นะฮะสิบตัวเลยนะ อ่าแล้วก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยมันเพิ่มอะไร ในส่วนของลิงเนี่ยเห็นไหมมันเพิ่มดับเทพเยอะมากเลยนะครับยี่สิบเวลยี่สิบเนี่ยมันดับเทพต้อง สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเวลาตีพวกดับเทพเนี่ยนะครับในส่วนของดับเทพมันก็ตีพวกเอ่อเทพมารนะครับตำนานนะครับหรือว่าในส่วนของจิตเทวะนะครับพวกเทพๆพวกนี้เนี่ยก็จะโดนโจมตีเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เอ่อลด damage ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเหล่านี้นะนี่ใครจะไปตีเข้าแล้วเนี่ยนะครับแต่โหอย่างโหดเลยนะยี่สิบเนี่ยคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วอ่ะถ้าหากว่าสิบคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะอ่านะครับนี่นะ เนี่ยสมมติสิบสามเนี่ยนะครับมันก็เกินมาละนะครับในส่วนตรงนี้นะมันก็เพิ่มมาประมาณสัก เอ่อสอง สองจุดห้านะครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งจุดห้า เนาะอ่า หนึ่งจุดห้า อ่า หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะมันก็เพิ่มมาอย่างเช่นนาจาเนี่ย มันมีอีกแล้วนะ ผมก็จะเพิ่มไปเนี่ยดูเดี๋ยวดูค่าพลังนะเออนี่ก็คือตัวไหนเนี่ยที่มีเศษเศษเนี่ยก็เศษยี่สิบห้ายี่สิบห้าเนี่ยก็สามารถที่จะแลกนะครับแล้วยิ่งในตอนนี้นะเวลาจิตเทวะมาเนี่ยนะครับมันก็สามารถแลกกล่องเนาะเป็นกล่องได้ด้วยนะที่จะมาแลกแล้วก็เอามาเอ่อเพิ่มระดับพลังเนาะในกรณีที่ตัวละครเหล่านี้เทพมารนะครับตำนานหรือว่าในส่วนของจิตเทวะเนี่ยเต็มแล้วนะครับก็ยังมีในส่วนตรงนี้มาด้วยนะ นะครับ มันสามารถอัพได้แค่เท่านี้เท่านั้นนะ สาม สาม สามระดับเนาะ ก็มีเทพมารนะครับ ตำนาน แล้วก็จิตเทวะนะ เนี่ย เดี๋ยวผมมาเพิ่มในส่วนของนาจานะ ดีที่มันมีอยู่ ยี่สิบเจ็ด เศษนะ อ่า เราก็ได้เห็นชัดๆนะว่ามันเพิ่มเยอะหรือเปล่านะ ในส่วนของตรงนี้ดาบเทพ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้านเทพ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มันเพิ่ม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นยังไงครับ มาดูนะ อ่า ก็เพิ่มมาเยอะทีเดียวนะ ในส่วนตรงนี้นะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย การเพิ่มหนึ่งตัวเนี่ย ก็เหมือนหนึ่งตัวเนี่ย มันจะได้สองเลเวลนะ มันก็จะเพิ่มเลเวลขึ้นไปเยอะเลยเพื่อนๆ เห็นไหม ก็บอกเลยนะครับ เอ่อ ตัวซ้ำเนี่ย <laughs> มันได้ยากจริงๆเนาะ จะได้ยากมากๆนะ กว่าที่จะได้ตัวซ้ำเนี่ยนะครับ ต้อง สิบห้า ยานเนาะ ของเทพมารกับในส่วนของตำนานเนาะ ยิ่งจิตเทวะเนี่ยนะครับ ยี่สิบ ฐานเทวะเลยนะ <laughs> กว่าที่จะมีตัวซ้ำได้นะ อย่างเช่นทุริมอซุนเช็คเนี่ย ของทุนเบนซ์เนี่ยไป เอ่อ นี่แล้วอะ เลเวลสองอะ ก็คือผมคิดว่านะ ไอ้จิตเทวะเนี่ยมันเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของ เอ่อ ตัวเทพมารกับตำนานเนี่ย มันเพิ่ม หนึ่งจุดห้า มั้ง หนึ่ง หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะนะครับ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ก็คืออย่างเช่นว่า เอ่อ หนึ่งถึงแปด เนี่ย เพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จนถึงเลเวลสิบ นะครับ แล้วก็ แล้วก็ พอมา สิบสี่ เนี่ย มันก็เพิ่มมา หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่า มันก็เพิ่มมาอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ หรือว่ามากกว่านั้นแหละนะครับ ที่จะเพิ่มขึ้นมา เอ่อ ผมก็ไม่มีตัวอย่างนะสิที่มันถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ อ่า ไม่เป็นไร ก็อันนี้พอนี่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็จะเพิ่มเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะ อ่า มันสามารถแปลงให้ด้วยนะ เอ่อ มันแปลงอะไรอะ มันแปลงเป็นเศษปกติใช่ไหม เออ ผมขอลองอันนี้นิดนึง แปลงขุนพลไม่ได้ เออ ผมคิดว่าถ้าหากแปลงจะให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะว่า เออ รออัพใหม่ๆเนี่ย มันจะเพิ่มกี่ระดับเนาะ แต่มันแปลงดันแปลงไม่ได้อะสิ นี่ครับ แปลงขุนพลไม่ได้อีกต่างหาก ไม่เป็นไร ก็นี่ เห็นไหม เลเวลรวมอนุสรณ์ แปด แปดเปอร์เซ็นต์ เอ้ย แปดสิบแปด เลเวล นะครับ ตรงนี้นะ ก็ระดับขุนพลอนุสรณ์เพิ่มขึ้นหนึ่งจุด ขุนพลทั้งหมดได้รับโบนัส stack นะ เห็นป่ะ โบนัส stack นี่คือแบบได้เยอะมากๆนะครับ โบนัส ห้า นะครับ นี่ครับ ทุกหนึ่งจุดนะ โบนัส ศูนย์จุด เอ่อ เอส พี ศูนย์จุดห้า ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ แล้วก็ Attack ศูนย์จุดห้า แล้วก็ เอ่อ โบนัสป้องกันกายภาพ ศูนย์จุดห้า โบนัสป้องกันเวทมนต์นะครับ ศูนย์จุดห้า ก็ถือว่าเยอะนะ ถ้ายิ่งระดับเยอะๆเนี่ย มันก็จะเพิ่มเยอะเช่นกันนะ แล้วก็มันจะมีภาพรวมให้ดูนะ เห็นไหม ว่าตัวไหนเพิ่มเท่าไหร่ นี่ครับ damage นี่ครับ ไม่ใช่ หมายถึงว่าโจมตี เอส พี โบนัสเอ่อป้องกันกายภาพนะครับ แล้วก็ป้องกันเวทนี่เห็นไหม สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หมดเลยของทุกตัวนะครับ มันก็จะเพิ่มเยอะ แล้วแค่แต่ละตัวนะครับ มันก็จะเพิ่มดับเทพนะ เห็นป่ะ มันเรียงเลยครับว่าตัวไหนเป็นยังไงนะครับ เพิ่มดับเทพเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้นะ ส่วนตรงนี้นะครับ <coughs> ก็ได้เห็นชัดๆเลย ก็สำหรับใครที่มีตัวซ้ำนะ ผมคิดว่าไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะ คนที่ตัวซ้ำเนาะ <laughs> นะครับ ก็อันนี้ตันจนซ้ำอ่ะ <laughs> คิดดูแล้วกันนะครับ ตันจนซ้ำแทบทุกตัวเลยนะครับ ก็มันจะมี skill อนุสรณ์นะครับ ก็คือเอ่อรูปดาบนะครับ รูปดาบกับรูปโล่นะครับ ดาบอันนี้เลเวลห้าตันแล้วนะครับ ตันแล้ว ก็ถ้าหากว่าสันพ้องนะครับ ตันที่ แปดสิบ อันนี้ แปดสิบแปด แล้วอ่ะ แล้วก็อันนี้ตันที่ หนึ่งร้อย อ่ะ เรามาดูกันหน่อยนะครับว่า skill รูปดาบเนี่ยนะครับ นี่ครับ skill อนุสรณ์อัพเลเวลถึงเลเวลสูงสุดแล้ว นี่นะครับ เป็นยังไงนะครับ สำหรับรูปดาบถ้าหากว่าสั่นพ้องเลเวลสิบนะครับ มีขุนพลฝ่ายศัตรูในสนามทุกคน หรือมีขุนพลฝ่ายเราตายหนึ่งทุกหนึ่งคน ขุนพลฝ่ายเราทั้งหมดได้รับ damage สุดท้ายลดลงนะ damage สุดท้ายก็คือน่าจะแบบสุดท้ายอ่ะ คือแบบตีเหมือนกับตีแบบตุ้มนะ มันหลายๆทีก็ตีสุดท้ายก็จะลดลงห้าลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ถ้าหากว่าเลเวลห้านะครับ ก็จะลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ damage สุดท้ายเนาะ อ่าแล้วก็ในส่วนของโล่นะครับ ก็คือถ้าเลเวลหนึ่งเนี่ย มีขุนพลฝ่ายเราในสนามทุกหนึ่งคน หรือมีขุนพลฝ่ายศัตรูตายหนึ่งคนเนี่ย ฝ่ายเราทั้งหมดจะทำ damage สุดท้ายเพิ่มหนึ่งนะ มันสลับกันไหมเนี่ย <laughs> จริงๆ ไอ้ดา ไอ้ damage สุดท้ายเพิ่มเนี่ย มันควรจะไปรูปดาบเนาะ แล้วป้องกันเนี่ย ลด damage สุดท้ายเนี่ย มันควรจะเป็นโล่หรือเปล่า <laughs> อ่า ไม่เป็นไรนะ ก็สลับกันนะครับ อันนั้นคือเหมือนกับลด damage สุดท้ายของที่ศัตรูตีเรา อันนี้ก็คือก็คือทำ damage สุดท้ายที่เราไปตีศัตรูนะ <laughs> สลับกันนะครับ แต่ว่าการที่เรามี เอ่อ skill แบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะ อ่า มีดีกว่าไม่มีถูกไหม <laughs> แล้วก็ที่เน้นๆเลยนะที่ผมเห็นถึงความแบบความโกงอะนะครับ รวมๆแล้วนะครับ ในส่วนของไอ้พวกต้านเทพตีเทพของตัวเนี้ย อย่างเช่นของเฉพาะเหงาคงมั้ง ถ้ามันรวมมันน่าจะโกงนะ เฉพาะเหงาคงเนี่ยนะครับ ก็จะตีเพิ่มขึ้นนะในส่วนของดับเทพนะอ่าตีแรงขึ้นนะครับ สำหรับในส่วนเทพมาร ตำนาน แล้วก็จิตเทวะ แล้วก็โดนโจมตีลดลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ตัวอื่นก็เรียงมานะครับ อันนี้คือเฉพาะตัวก็ดีมากๆเลย ถ้าหากว่ามันรวมทั้งหมดเนี่ย มันน่าจะเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะครับ ที่คิดดูๆกันมานะ อ่า แล้วก็มีโบนัสแชทพื้นฐานด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น เอส พี นะครับ โจมตี ป้องกันกายภาพ ป้องกันเวทนะครับ ในส่วนตรงนี้ด้วยอีกเช่นกันนะ ก็นานๆไปนะ ผมว่า ก็สามารถทำซ้ำได้นะ เพราะว่ามันวนมาเรื่อยๆนะสำหรับตัวละครจิตเทวะเนาะแล้วมันก็สาสามารถแลกแต้มนะจากที่เปิดเนี่ยไปแลกในส่วนของตัวละครตำนานระดับเทพมารได้ด้วยนะ แล้วก็มันจะมีตู้เฉพาะเทพมารกับเทพตำนานด้วยนะ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะเพิ่มความแรงของตัวละครนั้นๆนะให้เพิ่มแบบนี้นะ เราก็สามารถที่จะ เอ่อถ้าซ้ำแล้วเนาะเราก็สามารถที่จะซื้อนะครับซื้อแพ็คซื้ออะไรต่างๆเนี่ยมาเปิดในส่วนของตรงนี้ได้เช่นกันนะ จะเห็นได้ว่าความเวอร์วังอลังการนะของเอ่อซุนหงอคงนะระดับตำนานเนี่ยมันโหดเหลือเกินนะ ตัวมันตีแรงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ยิ่งตีแรงมาอีกนะ <laughs> เออไม่แปลกใจเลยนะว่าหงอคงกับในส่วนของนาจามันตีแรงๆนะของ ไอ ดี คุณเบนซ์นะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้เราก็มาพูดคุยเกี่ยวกับอนุสรณ์เทพจุติเป็นที่เรียบร้อยนะ บางคนอ่ะเออ ไม่ไม่ไม่มีตัวซ้ำนะ ก็ลองมาดูกันได้นะว่าตัวซ้ำเนี่ยนะครับมันมีดีแค่ไหนนะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็คงเข้าใจในส่วนของระบบอนุสรณ์เทพจุติแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ